Hello สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao อยู่เท็กซัสเด้อ มื้อนี้ Bao Lao ก็สิพามาเบิง เออแม่บ้าน Bao Lao สิเฮ็ดลาบเป็ดท่านผู้ชมเออ เฮ็ดแบบบ่คือหมู่ สไตล์ของแม่บ้านโลด ล้วนๆ ประสบการณ์มาจาก ปากเซ เออ สมัยนี้ว่าเป็นนครแล้วตะกี้ยังเป็นเมืองอยู่ เออนี่สิลาบเป็ดเพิ่นก็ได้เป็ดมา อืม มาสำแหละอยู่ทานผสมเออ ริบอนมันเนาะอ่า เอาเอาดูกเอาหยัง เอาแต่สิ้นว่าซะเออ สิเฮ็ดลาบ ลาบเป็ดสูตรแซ่บ อืม เพลงหลัง สัตว์โกรธมาซะเนี่ย เป็ดนี่ไปซื้อมาจากตลาดไหนก็
Costco.
คอสโกเป็ดโอ้ ก็คักนี่ได้เนาะ สบายบ่ต้องบ่จำเป็นต้องลกขนทานผสมเป็ดนี่นะ เออ บ่มีลกขน เพอเป็ดมันอยู่ในบล็อกอยู่ในโฟชั่นเนาะปนน่ะ เป็นน้ำแข็งเนาะ อืม เพิ่งอะไรโฮน เป็ด บ่โตนั่นแหละ เออ โต หลายเติบเด้ตัวบักใหญ่ๆ อืม นี่ทำผสมมันบ่เป็ดมันมันตัวน้อยๆนั่นนี่ หลังจาก ซอเก็ตซอหยังแล้วเรียบร้อยเบิดนี่ เป็นกระซ้ำพุ่นเด้ เป็ดนะ หลังจากเอา สีนเอาหยังมันออกจากโค้งมันเรียบร้อยแล้ว หลายเติบอืม เพิ่นก็สิมาสำแหละ เอาดูกมันออกเนาะ เอาดูกออกแล้วครับ สิเฮ็ดลาบว่าซั่นมันเฮ็ดก้อยนั่นล่ะ เฮ็ดก้อยเป็ดมื้อนี้ อ่า เพิ่นยังจัดการอยู่ อ่า โค้งของมันนี่ก็ โอ้พุ่นน่ะ หนังมันเพิ่นลอกไปยังเรียบร้อยเบิดละอืม นะยังแต่โค้งมันบ่ โค้งมันนี่ เพิ่นเสี่ยวซ่านแน่น้อยหนึ่งในเรื่องในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นะ เออ ลาบก้อยซอยแซ่เพิ่นว่าเว้ย เก่งคักมันล่ะบ่ มื้อนี้เพิ่นสิมา ลาบเป็ด ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตัวนี้ก็เครื่องในมันทานผสม เทิงตับเทิงไตแต่เพิ่นซอยเรียบร้อยเบิดแล้วนี่นะ เออ เพิ่นซอยตอนนั้นเพิ่นก็ยัง ซับดูกซับหยังเนาะมา ตามเสี่ยวซ่านเพิ่นนั่นละ เพิ่นรุ่นระดับ ปรมาจารย์ เรื่องเฮ็ดลาบเพิ่นว่า หลังจากสำแหละ ฝักฟันมันเรียบร้อยแล้วเพิ่นจะเอา มาขัว ตัวนี้หนังมันให้ทานผสมเลยนะเอามาขัวเลย ขัวหนังมันจะมันกรอบผลเพิ่นว่าเอามาใส่ก้อยมันจังแซ่บว่าแม่ สูตรนี่ เฮ็ด กินแล้วแล้วแซ่บเพิ่นว่าโมดสูตรนี่นะ ขัวหนังมันให้มันหนังกรอบแล้วมาใส่ก้อยได้ทานผสม นี่หนัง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 เป็ดนั่นแหละมันหนังมันหรอกหนังเป็ด เอามาขัวขัวให้มันกรอบ ขัวมันลงไปจังไหนล่ะเอาจนมันกรอบเออ ขัวหนังเป็ดนั่นแหละเด้ เป็ดไปซื้อในตลาดธรรมดาเนี่ยนะเป็ดอ่าอยู่ในตลาด เพิ่นได้มาจากคาสโก อืม เป็ดปลาบ่เป็ดหยังบ่ ขัวหนัง ก้อยเฮ็ดก้อยเป็ดเนี่ยถ้าว่าเฮาขัวหนังมันใส่เนี่ยโอ้ยคักทานผสมมันกรอบดี มันมันนำเลย เป็ดอันนี้แซ่บเป็ดอ่าอันนี้เป็ดในตลาด นี่ก็มีแผนกหม้อต้มนี่นะ ฮะทานไว้นะครับ ให้มันกรอบคัก อากาศก็เริ่มต้นเย็นเนี่ยท่านผู้ชม นะ ยามแลงเนี่ยเย็นยามยามกลางคืน ยามกลางเว้นร้อนยามกลางคืนเย็นโอ้น้ำมันมันออกหลายเลยขัวเอาน้ำมันมันออกคักๆเนาะเอา ไขมันมันออกคักๆ น้ำมันหลายเลยน้ำมันเป็ด นี่ส่วนหนังมันเด้ อืม นะ เกี่ยวมันไว้นั่นนี่แหละ จนหนังกรอบ ถ้ามันทำมันเหลืองๆมันกรอบเนาะ เอามาใส่ก้อย อันนี้ได้แล้วเพิ่นว่า เออ เนี่ยเชฟเขาสั่งว่าเออมันมันเหลืองมันกรอบแล้วเขาก็สิมาเรนเอาน้ำมันมันออกนี่ เอาใส่ของตองเอาไว้ เออน้ำมันมันหลายได้ท่านผู้ชม น้ำมันเป็ดมันน้ำมันหลายเลย นี่ อืม เออใส่ไป อ่า พุ่นนะน้ำมันมันเห็นบ่ เพื่อเอาอะไร มา เอาเรนเอาน้ำมันมันเรียบร้อยเออ หนังนี่เขาก็สิมาเจียวเอาน้ำมันนั่นแหละน้ำมันนะ ทอดแล้วในเป็ดนะเจียวกระเทียมอีกอ๋อน้ำกระเทียมทั้งกระเทียมทั้งหัวผักบัว เจียวใส่เอาไว้เอาไว้ใส่ เจียวกระเทียมเจียวอ่า ผักบัวแดงเนาะ เออ เห็ดให้มันกรอบๆคือกันนั่นละ อืม เขาก็มี หม้อต้มเขาอีกเนาะ ต้มก็ต้มโค้งมันนั่นแหละทามาส้ม หลังจากเขาลืบเอา สินอันยังมันออกมาเบิดละ เอ่อกระดูกโค้งมันเขาเฮ็ดซุปไว้สดน้ำ เออ เครื่องปรุงก็ใส่เบิดแล้วขิงข่า เอ่อแนวหอมหอมที่เขาเคยใส่ในครัวเรือนของคนลาวเขาเทมันลงไปโลดเออ
อ๋อพอได้
อ่านี่ก็แผนกต้มเฮาหม้อกับฟดพอดี เออ เติมมันลงไป เติมน้ำเอามะขามลงไปเติมน้ำสมมันเนาะเฮ็ดสมๆ คันบ่มีน้ำต้มสดสมๆเนี่ยมันก็บ่คักเด้ การกินก้อยกินลาบเนี่ยนะเออต้องมีน้ำสดรองคอลงไปอีก คันสดมันก็แน่มีแนวสมๆพ่อยั่วเขาลงท้องสบายได้ทานผสม ฟดได้ทาแล้วเออกินหอมตุยอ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 ุยคักละเออ กับวิธีหนึ่งก่อนบัดซีมนั่นนะ เออ ซีมอาหารทุกเทื่อต้องมือค้ำแอวเบื้องหนึ่ง คันบ่มือบ่ค้ำแอวเบื้องหนึ่งแล้วมันสิบ่แซ่บเวลาซีมอาหารปึ๊บเออ ต้องมือค้ำแอวเบื้องหนึ่งไว้ แต่ว่าขัวได้ทาแล้วว่าสั่นขัวเจียว หัวผักบัวมันยังกระเทียมลงไปหั่นเจียวได้เหลืองๆแล้วอันนั้นเทสิ้นลงไปบาด เออ
เป็นไง
หืม
เห็นเป็นคนง่าย
สิ้นนี่มีทั้งเครื่องในมีทั้งอิหยังเฮาละทั้งสิ้นทั้งเครื่องในมันเฮามาขัวโลดขัวใส่กันโลด เพราะว่าเฮาเจียวกระเทียมเจียวเครื่องหอมใส่เรียบร้อยแม่นบ่ สิ้น มีสิ้นแล้วก็มีเครื่องใน มีตับมีเตอร์นั่นแหละ ขัวมันลงไปน้ำกันปนกันนั่นน่ะ ขัวมันจะสุกผลให้ทานผสมเออขัวมาละอ่า สูตรลาบเป็ด สูตรพิเศษ อืมเขาขัวใส่เอาเนี่ยมันหอมหอมอ่าผักบัวกระเทียมนะ หอมคัก อืม ขัวจนมันสุก สินทอเขาซอยมันยังเรียบร้อยเลยซอยไม่ทั้ง มีตับมีไตมีหัวใจมันยังแหละแล้วแต่ไผมักได้ใส่ลงไปเลยเครื่องในมันใส่เข้าไป กับสีนมันน่ะ อืม อ่า หัวจะมันสุก โคลนมาโคลนไปฮะนะอ่า ให้มันทั่วถึงกันว่าซะ สีนมันเอาเอาซอยมันเป็นก้อนนี่เนาะ อืม สิ้นมันก็หอมดีได้ค่ะผสมแล้วขั้นข้าวเจียวอันหัวผักบัวกระเทียมเจียวแบบแล้วเขามาขัวใส่หอม เครื่องในเอากับบ่อึดอยู่ ขัวมันไปจนมันจุสออกเบิดพุ่นแหละทานผสมมันบ่จุสมันออก อ่า มันสุกแล้วขั้นจุสมันออกเบิดนะ มันสุกแล้วนะ ในเรื่องแหละว่า ขนาดนั้นเออเรียบร้อยละ เออ เรียบร้อยบาทนี้ หลังจากเฮาขัวสุกมันยังเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมต้องพักให้มันเย็นก่อนเด้อจังเอามาคนลาบนั่นนะ เออพักให้มันเย็นก่อนคำว่าสันมัน เอามาใส่ผักบัวหัวหอมเข้าไปแล้วมันสิมาดนะเออ น่าใส่ทมิดเฮาเข้าไป บีบบางหน้าเพิ่มเฮาลงไปนั่นนี่สกุยมันลงไป บางหน้ามันเปลือกเหลืองมันต้องเฮิมตัวมันเนาะ บางหน้ากับพอดีสำบายเขาได้นี่แหละ น่ะ เอาน้ำปลานัวเฮาใส่ อ่านี่เทลงไป จึก ใส่น้ำปลานัวเข้าไป น้ำปลานัวใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับพริกป่นเฮา อ่าพริกป่นเนี่ยวายใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อยโอเคนะ หลังจากนั้นก็ใส่รส flavor ของเฮานั่น ข้าวไหม้เฮานั่นข้าวคั่วดำเฮาน่ะใส่เข้าไป อ่าใส่ก็ใส่ข้าวคั่วดำเด้อ เพราะว่าลาวทางใต้มักข้าวคั่วดำบ่มักข้าวคั่วขาว น่านเอาจากบวงหนึ่ง ผงพิเศษเพิ่มพลังอืมใส่หลายแสบหลาย ใส่น้อยแสบน้อย ใส่ไปบวงหนึ่งพอดีโอเคละ คันบ่ทันนัวก็ใส่อีกเออ นั่น มันมากกับโคลนโคลนให้มันเข้ากันนะท่านผู้ชม โคลนให้มันเข้ากับพริกกับอ่าข้าวคั่ว
สุดนี้คนได้บ่ได้บ่ได้คัด
แป้งนัวเฮาเออลาบตัวนี้เพิ่นมันสุกแล้วเลยบ่ได้คั่น สนิทนี่บ่ได้คั่นว่าซั่นโคลน คันคั่นน่ะมันลาบซีนว่าซั่น โคลนน่ะมันเข้ากัน มันก็ไม่กินหอมข้าวคั่ว เอาปึ้งขึ้นมาแล้วแหละ น่ะ ใส่มันลงเข้าไป ยังเอาอะไรใส่อีกโอ้ โอ้บวงเพิ่นสิซีมมังกร โอ้เอาเบิ่ง ใส่เข้าไป อ้อคือนัวคักเว้ยจิบปากแตบๆ จิบจิบปากแตบๆเลย ยังขาดยังอีกเพิ่นว่า อืม
ค่ะ
โอ้ต้องมีสคาคากับท่านได้ refresh อีกตามเคย อ่า ยังบ่ทันได้ใส่คาว่าซั่น
ชิมไหมว่าโอเคอะ
นะ
ผักหอมอะไรเงี้ย
เพิ่นว่า ให้เสี่ยวซ่านคีมเสี่ยวซ่านคีมก็ซีมมันก็ได้คือกันนะอ๋อ อืม
ได้นะ
อืมโอเคแล้ว โอเคแล้ว อืม เพิ่นยังเอาคาอยู่ คากับคาเฮาซื้อคาที่ซื้อมาแล้วคำส้มนี่ เขย่าเขย่าบีบมันใส่
ขาดิบแต่มาบดใส่พริกเสร็จ
อืม
ขาสดนะ
อืมคาสดนั่นแหละอ่าอยู่ใน freezer เกินมันจะเย็น
ใส่มันสิเป็น
นี่
ยามัน ในพิเศษ
อยู่ใน freezer เบิดอืม อ่า โคลนเข้าไหมพอกำลังได้คา บัดนี้ลาบเป็ดเฮามีคาบาด ก็ใส่คาเข้าไปเลย เพิ่มพลังขึ้นอีกกินหนึงอีกได้คาเข้ามา อืม พอละเพิ่นว่า หลังจากคนอยู่สองสองเถี่ยว สองยก เออ มาบัดนี้เพิ่นก็ จัดการเออใส่หอมมันเข้าไปนี่ ผักหอมเฮาก็มีหลายชนิดหอมป่นหอมหลากหอมหยังเทมันลงไป เออ สิกลายเป็นถ้วยสลัดพอดีเลยล่ะบาดนี้ เป็นสลัดเป็ดพอดี นี่โคลนอีกงวดใหม่ให้มันเข้ากันทั่วถึง น่าว่าจังไดล่ะ เป็น ลาบเป็ด พลังเขียว นี่ มันสิไหลออกมา นี่ว่าจังไดทานผสม เป็นตาอยู่บ่ หนังกรอบมันก็ใส่แล้วบ่ โอ้ หนังกรอบหนังหยังเขาก็ใส่น้ำกันหมดนั่นแหละ เออ บัดนี้มันจังมันทาซีมเบิ่งได้ อืมโอเคแล้ว ผักหอมใส่มันก็หัว ตึงตังมาแล้วบัด ลาบเป็ด บักใหญ่เลย ฮะแซ่บแล้วเพิ่นว่า เออคักแล้ว
สิค่ะ
ซิมต้องเอาเท้าตักใส่จานถ้วยที่ ถ้วยน้อยเพิ่งที่ไหม อืม อ่าเบิ้ง นี่ผักเฮาก็มี เรียบร้อยบ่ละอ่าเฮาหนึ่งเฮาก็หนึ่งมาแล้ว นี่ซิมซิมเด้อเพราะว่า มื้อนี้เร่งด่วน อ่าเอาซิมซิม อ่าเอาจะถ้วยหนึ่งว่าซิมซิมใส่ข้าวมาเอาเบิ้งท่านผู้ เพิ่นคุก ว่าจังได ซิมมันต้องใส่นี่เฮ็ด มันหอมน้ำมันอันนั้นหนังกรอบมันอีกเด้นี่ เฮ็ดตรงลงใส่คำเขาเนี่ยทานผสมนี่ซิมเบิ่ง อืม คักแล้วว่าซะอืม อืม กันแป้งเข้าไป ฮะ หอมกรอบ กรอบอันข้าวทอด หนังเป็ดนะท่านผู้ชม หอม เนื้อแซ่บ ครับ ลาบเป็ดเฮาก็เป็นอันเรียบร้อยท่านผู้ชม เออหม้อต้มก็มี อืม แซ่บคักแล้วล่ะ อืม ตัวนี้ถ้วยซีมเด้อนี่เด้อว่ามันท่านกินได้เนี่ยถ้วยซีม อืม แซ่บหลายอ่าขอบใจที่เขามาเบิ่งท่านผู้ชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ในรายการอาหารเนาะอ่า หลายมื้อนี้ลาบเป็ดแซ่บ อืม